สวัสดีครับ มาดูการทำรั้วอิฐบล็อกนะครับ อิฐบล็อก อันนี้เป็นความสูง7ก้อนนะครับ ใช้เสาสำเร็จนะครับ เสารั้วสำเร็จ อันนี้ก็การทำงานก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับ เสาในขนาด15เซนนะครับ มีเหล็กโผล่นะครับ ดูคานนะครับ คานก็จะเป็น คานปูนนะครับ อันนี้เทเอานะครับ อันนี้ก็มีการเจาะเหล็ก เจาะเสียบเหล็กแล้วก็เจาะทะลุด้วยครับ อันหนึ่งเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ อันนี้คือก่อเพิ่งก่อวันนี้นะครับ วันนี้น่าจะเสร็จนะครับ งานก่อ ก็เหลือทำทับหลังนะครับ อันนี้ทำทับหลังเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะดูเหมือนรั้วทั่วไปครับ จริงๆผมกะว่าจะเทเสาเองนะครับ พอดีเจ้าของงานเขาต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็คือให้สั่งเสาสำเร็จมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือจับเสียมฉาบนะครับ ก็ให้ดูงานโครงสร้างรั้วคร่าวๆนะครับ อันนี้ เผื่อใครจะเอาสนใจเอาไปใช้ไปทำได้นะครับ อันนี้จะมีการฉาบเซาะร่องนะครับ ก็คือจะเซาะร่องยาวอย่างเดียวนะครับ ฉาบเซาะร่องยาวเป็นเส้นเป็นเส้นตามแนวก่อนี่แหละ เพื่อความสวยงามนะครับ ผมขอจบการรีวิว การทำรั้วอิฐบล็อกเพียงเท่านี้นะครับ